รมช.ต่างประเทศเผยเลโซโทชวนไทยลงทุน พลังงานสะอาดเหมืองแร่ จักรพงศ์รมช.ต่างประเทศเผยเลโซโทชวนไทยลงทุน พลังงานสะอาดเหมืองแร่ ขณะที่เบนิน ขอรับความช่วยเหลือพัฒนาทุนฝึกอบรมเกษตรกรรมเพิ่มการแลกเปลี่ยนการเยือนโอกาสร่วมลงทุน วันที่ 21 มกราคม 67 นายจักรพงษ์แสงมณีรมช.ต่างประเทศ เปิดเผยภายหลังการเยือนกรุงกัมปาลาสาธารณรัฐยูกันดาในฐานะผู้แทนพิเศษของนายกรัฐมนตรีเพื่อร่วมประชุมสุดยอดกลุ่มประเทศไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด Non-Aligned Movement NAM ครั้งที่ 19 ว่าช่วงการประชุม NAM Summit ที่ยูกันดาตนได้พบ และหารือทวิภาคีกับนายเลจอน อึมพอตโจน His Excellency Mr. เลจงพอโจอานิรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศราชอาณาจักรโรเซตโดยท่านรัฐมนตรีว่าการแห่งราชอาณาจักรเลโซโทยินดีที่ได้ทราบถึงการเยือนในระดับพระราชวงศ์และได้ชักชวน ให้ไทยลงทุนในสาขาพลังงานสะอาดและเหมืองแร่ในเลโซโท นอกจากนั้นตนยังได้พบและหารือทวิภาคีกับนายโอลูเชกุน อาจาดีบาคาริ His Excellency Mr. ราชกันอาจาดีเบครีรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศและความร่วมมือแห่งสาธารณรัฐเบนิน ซึ่งทางเบนินได้ขอรับความช่วยเหลือด้านการพัฒนาและทุนฝึกอบรม โดยเฉพาะการปลูกข้าวและเกษตรกรรม ซึ่งไทยมีความชำนาญและอยากให้มีการเพิ่มการแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างกันเพื่อเพิ่มความตระหนักรู้และโอกาสในความร่วมมือด้านการลงทุน ซึ่งกันและกัน นอกจากนี้ทั้งสองประเทศก็ยังได้ขอรับการสนับสนุนในการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิก Human Rights Council HRC วาระปีคศ 2025-2027 อีกด้วย